สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านพบกันอีกครั้งค่ะ ก่อนอื่นขอขอบคุณทุกการรับชมจากเพื่อนๆนะคะ อาจจะเสียงดังนะคะ เสียงรถค่ะ เพราะว่าร้านอยู่ริมทางนะคะสำหรับคลิปนี้เรามาหาเมนูอะไรที่มันคลายร้อนกันค่ะ ร้อนๆแบบนี้นะคะ ต้องเย็นๆซ่าๆหวานๆค่ะ เมนูอิตาเลียนโซดาค่ะเพื่อนๆ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากนะคะ หลายๆท่านคงจะได้กินกันไปบ้างแล้วนะคะ ก็จะเรียงรายกันอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นน้ำหัวเชื้อผลไม้นะคะ ซึ่งมีความเข้มข้นคือหวานมากๆ ถ้าเราจะนำไปทำเองที่บ้านจะใส่โซดาเท่าไหร่น้ำร้อนเท่าไหร่ แล้วก็น้ำหัวเชื้อผลไม้เท่าไหร่เราจะไปชมกันนะคะ ก็จะขอเลือกเป็นน้ำบลูฮาวายนะคะ เป็นสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์ไซส์มินินะคะ น้ำหัวเชื้อตามที่เห็นเลยนะคะ สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะเพื่อนๆค่ะ ทุกคนจะเห็นว่าสีเขาเข้มข้นมากๆ นี่คือสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์หวานพอดีนะคะ เทลงไปเลยค่ะลำดับถัดไปเติมน้ำร้อนให้ได้สองออนซ์นะคะ และก็คนให้ละลายค่ะ จากที่สีเข้มๆพอเราเติมน้ำร้อนสีเขาก็จะเริ่มอ่อนขึ้นนะคะ ลำดับถัดไปก็จะเป็นโซดานะคะ เติมให้ถึงห้าออนซ์เลยนะคะสำหรับโซดา และนี่คือส่วนผสมทั้งหมดของเมนูนี้นะคะ คนให้ละลายเข้ากันค่ะ น้ำแข็งแก้ว สิบหก ออนซ์ตะมุตะมิเรามาแล้วค่ะเพื่อนๆ สีสวยมากๆเลยใช่ไหมคะ เย็นซ่าชื่นใจ ดับร้อนได้ดีสีสวยน่าทานมาก เพื่อนๆก็สามารถนำไปทำที่บ้านเองได้เลยนะคะ ส่วนใครชอบรสแบบไหน เมนูขวดแบบไหน หาเลือกซื้อกันมาได้เลยค่ะ ส่วนยี่ห้ออะไรแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ มีเยอะแยะมากมายค่ะ ส่วนทางร้านใช้ติ่งฟงนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบเมนูนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ